ท่านผู้ชมครับ เช้าวันนี้เรามาพบกับรถเร็ว 111 นะ กรุงเทพเด่นชัย ออกจากสถานีกรุงเทพ โอ้โห GEA นะครับ 4547 หน้าเหลืองๆเลยนะครับ พร้อมกับบรรยากาศฟ้าสวยๆในยามเช้าๆที่กรุงเทพนะ นี่ก็มีตู้เขียวมาด้วย มีตู้เขียว2คันนะ ขบวนตอง1ออกจากสถานีกรุงเทพไปอย่างสวยงามนะ เนี่ยผมชอบมากเลย GEA สีเนี้ย สีมันแบบมันทำให้นึกถึงตอนเด็กๆนะที่เจอรถจักร GEA ครั้งแรก ก็เจอสีหน้าเหลืองๆแบบนี้นะครับผม สีดั้งเดิมก็ว่าได้เนาะ เมฆสวยๆนะในยามเช้าๆขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ